สวัสดีทุกท่านเข้าสู่ช่อง starhora amulet นะคะ คลิปนี้ดาวจะเปิดไพ่เช็คดวงชะตาของชาวราศีมังกรที่โดดเด่นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ส่วนรายละเอียดดวงในแต่ละเดือนค่อยติดตามดูแต่ละเดือนไปนะคะ ดาวจะทำคลิปรายเดือนของแต่ละราศีให้ เรามาดูกันว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ เรื่องที่ชาวราศีมังกรจะต้องพบเจอแน่ๆคือเรื่องอะไร ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ อยากให้ชาวราศีมังกรหมั่นสวดมนต์รักษาศีลห้า นั่งสมาธิเป็นประจำนะคะ เพราะมีโอกาสเกิดอุบัติเหตุที่ขาหัวเข่าได้ ผลบุญจากการสวดมนต์นั่งสมาธิรักษาศีลห้า จะช่วยเป็นเกราะคุ้มครองคุณให้แคล้วคลาดปลอดภัยได้เป็นอย่างดี การนั่งสมาธิบ่อยๆ จะทำให้คุณมีสติในการใช้ชีวิตมากขึ้น เป็นคนที่สงบขึ้น หากเจออุปสรรคปัญหาใดๆ ก็ไม่ตีโพยตีพาย พร้อมเผชิญหน้าแก้ไขปัญหาได้อย่างมีสติ ต่อให้เจอเรื่องเข้ามากระทบจิตใจอย่างสาหัส ก็สามารถรับมือตั้งสติได้อย่างรวดเร็ว ปีนี้อย่าใช้ชีวิตประมาทจนเกินไปนะคะ